สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนเด้อพี่น้องจ๋าค่อยดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง แอดให้เด่นที่ สาม เก้า หนึ่ง นะคะ วิ่งรูดไปที่ สาม แต่ สาม ไม่มานะคะ พี่ๆจ๋า สาม หลุดเนาะตัวที่แอดให้รูดแต่ว่าเด่นตัวอื่น เก้า มา หนึ่ง มานะคะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ หก แปด สี่ เก้า หนึ่ง แปด นะคะ สี่ เก้า นะคะ เด่นที่ เก้า มาสำหรับในล่างของ สี่ ตัวเนาะมาตัวเด่นนะคะ ส่วน หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในชุดนี้นะคะ กับลาวพัฒนา อ่ะตัวจับคู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะมีอ่าชุดสายวิ่งสายรูดแยกแต่ละสูตรมาเนาะใครชื่นชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นแล้วกันนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะอ่ะใครชอบใบเขียวนี้ก็ตามใบเขียวนะ อ่ะมาตามกันต่อเลยกับแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะคะกับแนวทาง อ่าของ ช่องพนิดานะคะ เด่นในวันนี้พี่น้องจ๋าแอดคำนวณได้ตัวเดิมนะ มีเก้า สาม แล้วก็เจ็ดนะ ใครจะจับชุดวินในนี้ได้เลยนะ ชุดวินในนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เห็นชัดไหมเนาะหน้าจอแอดยิ่งใช้แบบจอมืดนะคะ อาจจะมองแอดอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าวันนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่เก้านะ เน้นไปที่เก้า เก้าตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง นะคะ ส่วนสามนะคะ ให้ไปที่ สามสี่ สามเก้า เจ็ด เจ็ดสอง เก้าเจ็ด นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับ ลาวพัฒนาของเราในชุดนี้นะคะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่เก้านะ เด่นที่เก้าแอดจะเน้นไปที่ เก้าศูนย์ หรือ หกศูนย์ นะคะ ระวังกระโดดหัวด้วยนะคะ ส่วนเก้านะคะ อ่ะ สามเก้า เก้าเจ็ดนะคะ รูดที่เก้าตัวที่แอดเน้นไปประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ